ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวัน31ด้วยนะคะ
สงครามยังไม่จบนะฮะอย่าเพิ่งนับศพทหารกับอักษรล่าแสนของเรา ครับ
The Alphabet Thailand ครับ
ต้องบอกก่อนนะว่ารอบนี้นะฮะอาจจะพลิกผันก็ได้
ใช่ฮะ
และก่อนจะเล่นเกมนะฮะไปดูกติกาก่อนครับ
กติกาในรอบนี้ไม่มีการจับเวลาครับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมจะเล่นพร้อมกันโดยทางรายการจะมีคำใบ้ให้ก่อนตัวอักษรจะขึ้นทีมไหนกดปุ่มก่อนจะได้ตอบก่อนถ้าตอบถูกได้คะแนนถ้าตอบผิดอีกทีมจะมีโอกาสตอบโดยจะได้ตัวอักษรเพิ่มขึ้นครับ
ช่วยกันได้นะครับโอกาสของเรายังมีนะครับเพราะว่าข้อนี้ ข้อละ2คะแนนพร้อมนะครับ
ครับครับผม
ไปดูคำใบ้ครับ
ไปทิ้งที่อื่นนะคะ
ไปทิ้งที่อื่นนะคะ
ขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ไปทิ้งที่อื่นนะคะ จะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างนะครับช่วยกันได้นะฮะเอาละครับ
เอาแล้ว
โอ้โหตัวอักษรยังขึ้นไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่เลยครับแต่คุณวินกดปุ่มตอบซะแล้วดูหน้าคุณคังโป้ยสิครับยังงงอยู่เลยแล้วคุณผู้ชมตอบได้หรือยังครับกับคำใบ้ที่ว่า
ไปทิ้งที่อื่นนะคะ
มาฟังกันดีกว่าครับว่าคุณวินจะตอบว่าอะไร
คุณวินขอคำตอบครับ
ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ครับ
ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ตรงนี้ทิ้งขยะไม่ได้แต่ถ้า ให้แล้วก็ให้เขามาเก็บขยะไปทิ้งที่อื่นนะคะแต่ถ้าเขาไม่ยอมฟังหรือเขาเดินไปแล้วแบบเดินไม่ทันนะคะก็จะเก็บไปทิ้งเอง
กลับแล้วนะฮะกำลังใจกลับแล้วนะครับ
เรามีโอกาสนี้นะครับครับผมสู้เขากับข้อนี้ครับ
สู้เขานะ ถ้าเขาหนีก็ตามมานะครับ พร้อมนะครับ ไปดูคำใบ้ครับ
แต่งตัวเซอร์เซอร์
ไม่ค่อยได้ดูคำใบ้เลย
ใบ้สั้นๆเลยว่าแต่งตัวเซอร์เซอร์ฮะ
เพื่อนผมไม่ดูคำใบ้เลยครับ
ดูอะไรดูอะไรฮะ
ดูหน้าคนสัมภาษณ์อย่างเดียวเลย
จริงๆแล้วคุณวินก็อยากจะพูด แต่ไม่กล้า
โอเคลองดูข้อนี้ครับ
พร้อมนะ ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
แต่งตัวเซอร์เซอร์ฮะ ปรึกษากันได้นะครับ อย่าลืมนะฮะตอบผิดอีกฝั่งหนึ่งมีสิทธิ์ตอบและอ้าวหมดแล้วนะครับ
เพื่อนผมมั่นใจมาก
คุณคังโป้ยมั่นใจมาก
สีเขียวเวอริเดียน
สีเขียววอริเดียน
มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ
ถ้าข้อนี้คุณตอบถูกหนีห่างอีก2คะแนน
ถูกต้องครับ
เราก็ตามเขาอีกหลายคะแนน
มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นคำตอบที่
ศิลปากร
ถูกต้องครับ
หนุ่มๆกับสาวๆที่แบบแต่งตัวเซอร์ๆแล้วก็ถ้า นึกถึงว่าเก่งศิลปะก็ต้องยกให้ที่นี่เลยค่ะ
นำไปแล้วนำไปแล้ว
ทิ้งไปอีกแล้ว
เราต้องสู้ อย่าเพิ่งถอดใจ
สู้ครับ
ไปดูคำใบ้ครับ
สิ่งที่เฮ็ด
สิ่งที่เฮ็ดจะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างนะครับ
ขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ เราต้องเล่นสปีดนะครับคุณแอมคุณวิน
คุณพีนกับคุณคังโป้ยถ้าตอบถูกจะเป็น10คะแนนนะครับ หมดแล้วนะครับ
ขึ้น15ค่ำเดือน11ครับ
โอ้โห
เกี่ยวอะไรกับคำใบ้เมื่อกี้
สิ่งที่เฮ็ดเกี่ยวอะไรฮะ
เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อครับภาพยนตร์ของ GTH ครับผม
เป็นเหตุการณ์บั้งไฟพญานาคครับผม
ครับผม
ตอบถูกได้2คะแนนตอบผิดทีมผมมีสิทธิ์ตอบและมีอักษรเพิ่มนะครับ
ครับผม
สิ่งที่คุณตอบคือ
ขึ้น15ค่ำเดือน11ครับ
ขึ้น15ค่ำเดือน11เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ด15ค่ำเดือน11มีบุญบั้งไฟ
เอาละตอนนี้คุณแอมคุณวินครับเราต้องเร่งสปีดนะครับผมและโอกาสพลิกของคุณกลับมาแล้วนะครับเพราะว่าข้อต่อไป มีมูลค่า5คะแนน
โอ้เสมอเฉย
เท่ากับว่า คุณคังโป้ยกับคุณพินทีมผมเนี่ยนะฮะ ตอบถูกอีก2ข้อ เข้าสู่รอบล่าแสนนะครับ
ส่วนทีมของผมนะครับ ต้อง3ข้อนะครับ เรายังมีโอกาสนะครับยังมีโอกาสอยู่นะครับ พร้อมไหมครับ5คะแนนนี้สำคัญมากนะครับ ผมขอคำปริศนาครับ
และฟังคำใบ้จากผมนะครับ คำใบ้ของคุณข้อแรกคือ ไม่มีหัวครับ
อักษรมาครับ
ไม่มีหัวครับถ้ามั่นใจกดนะครับ
คุณวินครับ5คะแนนนี้สำคัญมาก
ครับผม
ขอคำตอบครับ
ปลากระป๋องค่ะ
ของเกมแรกที่ทำมาเป็นคนที่ให้เกียรติภรรยาด้วยเพราะว่ารู้คำตอบแต่ให้ภรรยาตอบ
ข้อนี้ถ้าคุณแอมตอบถูกนะครับ ทีมของคุณจะขึ้นมาเป็น
10 คะแนน
10 คะแนนเท่ากันนะครับ ปลากระป๋อง เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ผมบอกแล้วถ้าใจสู้มันไปได้ต่อ
งั้นหมายความว่าตอนนี้ทั้งสองทีมมีโอกาสเท่ากันนะครับก็คือต้องตอบ2ข้อ เพื่อเข้ารอบล่าแสนนะครับ
ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเป็นยังไงแต่ทีมผมนิ่งมาก
นิ่งคือมีสมาธิอยู่
ไม่รู้หายใจอยู่หรือเปล่า
มาลุ้นดูกับ2ข้อนี้ครับ
ตั้งสติดีครับ ขอคำปริศนาครับ
และนี่คือคำใบ้ของคุณนะครับ ตลาดนัดครับ
อักษรมาครับ
เอาแล้วสิครับทีมของคุณอาร์ตแย่แน่ตัวอักษรขึ้นมาแค่2ตัวเท่านั้นทีมของคุณเจมส์ก็กดตอบซะแล้วและถ้าทีมของคุณเจมส์ตอบถูกคะแนนจะพลิกกลับมานำทันทีมาฟังกันว่าทีมของคุณเจมส์จะตอบถูกหรือไม่
มีแค่จอจานกับกอไก่นะครับ ต้องตอบเลยครับ
สวนจตุจักรครับ
ถ้าคุณวินคุณแอมตอบถูกนี่คือครั้งแรกในทีมของผมที่มีคะแนนนำนะครับ ซึ่งเป็นคะแนนที่น่าใจหายใจคว่ำสำหรับทีมคุณคังโป้ยกับคุณพินนะครับ ยืนยันคำตอบว่า
สวนจตุจักรครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เอาละครับตอนนี้นะฮะทุกอย่างเนี่ยกลับตาลปัตรแล้วนะครับจากที่ตามอยู่ตลอดเวลาเนี่ยกลับมานำแล้วนะครับและครั้งนี้อาจจะเป็นการตัดสินก็ได้นะครับว่าคุณจะได้เข้าไปชิงเงินแสนและไล่คังโป้กับพินกลับบ้านแบบมือเปล่านะฮะ
หรือคุณอาจจะตอบถูก
ตีเสมอครับ
2ข้อติดไปเลย
หรือจะ2ข้อติดก็ได้อยู่ที่คุณนะครับ
ครับผม
วัดกันที่ตรงนี้ครับข้อนี้ จะปิดเกม หรือจะให้บางทีมต่อลมหายใจ
ขยัน
ผมขอคำปริศนาครับ
และนี่คือคำใบ้ของคุณนะครับ เปรี้ยวครับ
อักษรมาครับ
คุณคังโป้ยและคุณพินกดแล้วนะครับ
ครับ
เปรี้ยวที่ได้นั่นคือคำใบ้ และคำตอบของคุณ เพื่อยื้อชีวิตเอาไว้นะฮะ คือ
น้ำส้มสายชูครับ
เดี๋ยวยังไม่ชนะยัง
ยัง
ตอบถูก คะแนนเสมอได้ต่อลมหายใจ ตอบผิดทีมผมจะได้ตอบและมีอักษรเพิ่มนะครับ
ครับ
ดูซิว่านี่คือการต่อลมหายใจ หรือไปแบบลอยละลิ้วนะฮะ
น้ำส้มสายชู เพื่อตีเสมอนะครับ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เอาแล้วไงในที่สุดทีมคุณอาร์ตก็สามารถตีเสมอได้มาดูกันดีกว่าว่าใครจะอยู่ใครจะไปในข้อตัดสินนี้
สตาร์ทรถรอเลยนะฮะ
รอบนี้นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นนะครับวัดในข้อนี้นะครับใครจะอยู่ใครจะไป ตั้งสติให้ดีนะครับ และข้อนี้คือการตัดสินครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปผมขอคำปริศนาครับ
และนี่คือคำใบ้ของคุณนะครับ มีห่วงครับ
สำหรับข้อปิดเกม อักษร มาครับ
เพื่อเข้ารอบนะครับ
ฝั่งผมกด
คุณแอมและ คุณวิน กดก่อนนะครับ
ถ้าตอบถูก ปิดจ็อบไปเลยแล้วไปชิงเงินแสน
50-50 นะฮะ
มั่นใจ 50-50
อ้าวเอาละสิครับกดปุ่มไปแล้วแต่ยังบอกว่า 50-50 อยู่เลยและดูเหมือนว่าจะยังไม่มีใครรู้คำตอบด้วยนะครับงั้นมาฟังคุณวินที่มั่นใจแค่ 50-50 ตอบดีกว่าว่าคำตอบของเขาจะพาทีมเข้าชิงเงินแสนได้หรือเปล่า
50-50 นะฮะ
มั่นใจ 50-50 ถ้า 50-50 ผมขอคำตอบครับ
โอลิมปิกครับ
ตอบถูกไม่ถูกไม่รู้ มีบางคนถอดใจไปแล้ว
อย่าเพิ่งแสดงอาการให้เขาเห็น
ทีมงานครับ
อะไร
สตาร์ทรถให้เลย
อย่าเพิ่งแสดงอาการ
ยังนะยังนะ
โอลิมปิก เพื่อเข้าสู่รอบล่าแสนนะครับ
ครับผม
โอลิมปิกเป็นคำตอบที่
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ เฮ้ย อ๋อต้องนิ่ง
ให้เป็นหน้าที่ของพี่เจมส์ครับ อีพ่อยืนเฉยๆหล่อ
เดี๋ยวนะ อีพ่อ
อีพ่อยังเก๊กอยู่เลย ปล่อยพ่อเข้ารอบ
อัดอั้นมานาน
ตอนวัยรุ่นเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ
เรื่องเอาปั้น <coughs> ทำไม
เพราะอะไรครับทำให้คุณมั่นใจว่าเป็นคำว่าโอลิมปิก
ตอนแรกมีห่วงมุกคิดถึงฮูลาฮูปมันไม่ใช่อะตัวอักษร เอามันเห็นซาลาโอก็เลยไม่น่าจะเป็นโอลิมปิก
อ๋อ
สัญลักษณ์ของโอลิมปิกก็เป็นห่วง
ครับ
นะครับหลังจากที่ตามมาตลอดนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะถอดใจแต่ด้วยความดีของเขาความรักของเขา การซื่อสัตย์ของคู่เขาทำให้คู่นี้ไปชิงเงินแสนครับผม
และสำหรับทีมที่ท่าดีทีเหลว
เมื่อกี้ยังเป็นพวกเดียวกันอยู่เลย
ทำไมพี่ไม่สนับสนุนกันบ้าง
พอแพ้ปุ๊บ
ยังให้สนับสนุนอีกเหรอ
ขอบคุณมากเลยนะคุณทางโค้ชคุณพินครับโอกาสหน้ามาร่วมสนุกกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณมากจริงเก่งมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าตอนนี้ฮะต้องให้กำลังใจนะฮะสำหรับคู่รักคู่นี้ครับว่าเขาจะสามารถพิชิตเงินแสนได้หรือเปล่านะช่วงหน้ากลับมาล่าเงินแสน